ท่ามกลางความทุกข์ยาก ความเหน็ดเหนื่อยจากการต่อสู้ในชีวิต บางครั้งเราอาจจะรู้สึกเหมือนถูกทิ้ง ให้เดินบนเส้นทางที่มืดมน ไร้ที่พึ่งพิง เขาคือหนึ่งในผู้คนมากมายที่กำลังต่อสู้เพื่อความอยู่รอด หวังเพียงเพื่อจะมีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขกับคนที่เขารัก แต่ชีวิตกลับเต็มไปด้วยความยากลำบากและขาดแคลน ด้วยหัวใจที่แตกสลาย เขาหันมาพึ่งพิงศรัทธา หวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จะเศร้าไปทำไม จะใช้เงินก็ไปอีซี่มันนี่สิ
โรงรับจำนำ อีซี่มันนี่ สาขานครปฐม สาขาใหม่ล่าสุดสาขาที่ 95 เรารับจำนำทรัพย์หลากหลาย ให้เงินต้นสูงดอกเบี้ยถูกปลอดภัย ได้มาตรฐานการเก็บทรัพย์ระดับสากล ISO 9001:2015 ทรัพย์ปลอดภัยคุณลูกค้าไว้วางใจได้เลยนะคะ ที่สำคัญยังมีสินค้าวางจำหน่ายหลากหลายด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับเพชรพลอย สินค้าแบรนด์เนม กระเป๋า นาฬิกา ทองคำรูปพรรณต่างๆ อีกมากมาย การันตีเป็นของแท้แน่นอน 100% นะคะคุณลูกค้า รับจำนำกลับให้ราคาสูงถึง 80% เลยนะคะ พิเศษโปรโมชั่นฉลองสาขาใหม่ เครื่องประดับเพชรพลอยลด 15% กระเป๋านาฬิกาลด 5% ทองคำฟรีค่ากำเหน็จลดอีกบาทละ 150 บาทนะคะ ผ่อนสินค้า 0% นาน 4 เดือน โปรโมชั่นประกันรับซื้อคืนสูงถึง 80% ลูกค้าจำนำใหม่ดอกเบี้ยเพียง 0.99% ในเดือนแรกนะคะ อายุตั๋วอยู่ได้นานสูงสุด 5 เดือนนะคะ โรงรับจำนำ อีซี่มันนี่ สาขานครปฐมเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น หยุดเฉพาะวันนักขัตฤกษ์สำหรับโรงรับจำนำ อีซี่มันนี่ นครปฐมตั้งอยู่ที่ถนนเพชรเกษมใกล้กับโลตัสนครปฐมติดกับครัวโกเทเลยนะคะ
ความทันสมัยที่ยกให้โรงรับจำนำ อีซี่มันนี่ เป็นอันดับหนึ่งคือสามารถทำธุรกรรมออนไลน์ผ่านแอป Easy Smart ครับ ไม่ว่าจะเป็นส่งดอกผ่อนต้น หรือจะเพิ่มเงินต้น รวมถึงช้อปปิ้งออนไลน์ผ่าน Easy Outlet อีกทั้งประเมินราคาออนไลน์คำนวณดอกเบี้ยออนไลน์ ฟรีค่าใช้จ่าย อยู่ที่ไหนก็สามารถทำรายการได้ สะดวกสุดๆเลยครับ